สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตา ความรักความสัมพันธ์การเงินการงานความรักหรือว่าสุขภาพนะคะ ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแม่หมอไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นเลยอ่ะ ถ้าเราจะพูดถึงภาพรวมของดวงของชาวราศีมังกร ในเดือนภาคฤดูร้อนเดือนแรกแห่งปีนี้ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรมีเรื่องต้องให้คิดหนักโดยเฉพาะเรื่องเงิน คุณมีความรู้สึกว่าทำไมในช่วงนี้การเงินมันฝืดมันเคืองไปหมด มันแมทกับฐานดวงโดยบังเอิญ โดยลักษณะที่ว่าเอ้ยการเงินช่วงนี้ทำไมมันถึงมีปัญหาจัง เงินมันแลไม่คล่องมือเลย รายจ่ายมันแลมีเยอะ รายรับมันก็มีเยอะนะ แต่ทำไมมันไม่เหลือเก็บ มันไม่ได้อย่างใจ หลายๆอย่างมันไม่ balance มันไม่ค่อยแบบโอเคในความรู้สึกของชาวราศีมังกรเท่าไหร่ เหนื่อยไหม ยังดีนะ ยังหาได้อะ แกดูจากหน้าไพ่อะ คือเงินมันเหนื่อยจริง อะไรจริง แต่ว่า เขาเรียกอะไร <laughs> เงินมันเหนื่อยจริง ไม่ใช่ คือเรื่องแห่งเรื่องของการให้ต้องใช้เงินนะมันเหนื่อยจริง อ่า แต่หลายๆอย่างเนี่ย มันก็คือเหมือนแบบ ไม่ค่อยสะดวกอะ เหมือนการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยด้วย เหนื่อยที่ต้องเหมือนแบบ มันไม่เหลือเก็บอะ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ อ่า ชาวราศีมังกรคิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ โอ๊ย เหนื่อยท้อหรืออะไรเงี้ยนะคะ ส่วนใน part ของเรื่องของการงานในช่วงเนี้ย แม่หมอว่า <laughs> ด้วยความที่พอคุณเหนื่อยเรื่องการเงินอะ ชาวราศีมังกรก็จะพานไปทุกเรื่องเลย อืม รวมถึงเรื่องงานด้วย ถ้าพูดใน pattern ของงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ งานที่ทำอยู่ดีอยู่แล้ว โอเคอยู่แล้ว ผลตอบแทนก็โอเค น่ารักอยู่แล้ว แต่ตัวของคุณเองอาจจะมีความรู้สึกแบบเบื่อหน่าย เซ็ง หรือไม่ค่อยโอเค กับสิ่งที่เป็น แก้ดูจากหน้าไพ่แล้วอะ ไม่ว่าจะขยายจุดใดอะ ปัญหาความเครียดหรือปัญหาที่เกิดอะ ที่ทำให้ชาวราศีมังกรเหมือนแบบเซ็งเบื่อหน่ายอะไรเงี้ย ส่วนมากมันจะมาจาก การเงินตัวเดียวเลยอะที่มีปัญหาแล้วมันก็ลามไปสู่ทุกจุด ลามไปสู่ทุกเรื่องอะนะคะ อ่า ใน part สุขภาพ ช่วงนี้เครียด ปวดหัวบ่อย เซ็ง เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด อากาศก็ร้อน อากาศ อ่า อากาศก็ร้อน อาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อ่า พอเรามาพูดถึงในเรื่องของ การเงินเมื่อกี้แม่หมอบอกไปแล้วเนาะ อ่า ทายเองลืมเองนะคะ ส่วนใน part ของความรัก โอ้โห ร้อนตามอากาศเลยเนาะ <laughs> นะคะ แม่หมอก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกร ร้อนดุจเปลวเพลิงเลย ร้อนพอๆกับอากาศ ช่วงนี้หงุดหงิดไปหมด นะคะ แต่หนึ่งในความหงุดหงิดชาวราศี ถ้าเอางี้เดี๋ยวแม่หมอทายเป็นสอง part ถ้าเป็น part คนมีคู่ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรต้องการให้คู่เนี่ยเอาใจเป็นพิเศษ พะเนาพะนอเป็นพิเศษ ไม่ต้องการให้เขาไปไหน ต้องการให้เขาอยู่แต่กับเรา แสดงความรักแต่กับเรา จุดบอด เอ่อ บ่งบอกถึงความรักที่รักแต่เพียงเรา สื่อสารความรักแต่เพียงเราเท่านั้น และไม่ค่อยอยากให้เขาไปไหนด้วย มันอยากให้อยู่ด้วยกัน โฟกัสด้วยกัน ไม่ไปไหน แสดงความรักต่อกันประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้ามองว่าเป็นใน part ของคนโสด คุณก็น่าจะกำลังมีคนคุย หรือว่ามีคนจีบชาวราศีมังกรอยู่เยอะแยะเลยนะ มากหน้าหลายตาทีเดียว แต่ชาวราศีมังกรอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยโอเค กับสถานภาพตรงนี้ไหม เพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นนะในความสัมพันธ์ คุณอาจจะคุยกับใครจริง แต่คุณน่าจะไม่ได้ให้ใจใครเลย จากพลังงานแม่หมอนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงแต่สิ่งที่มันผ่านไปแล้ว คิดถึงสิ่งที่มันเก่าๆ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ คนโสด ไม่พอใจกับคนที่เข้ามาจีบ ยังยึดติดกับคนเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ แม่หมอต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย